สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ไปดูดอกรักนะคะ ดอกรักเล่นน้ำนะคะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้ อากาศร้อนเล่นน้ำจ้ะแม่จ๋าวันนี้ก็มาดูแม่ดอกรักของเรานะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะที่ แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ดอกรักคนสวยของเรานะคะ วันนี้นะคะ ได้เล่นน้ำกับปี้กับเป่าเลยนะคะนี่ เอาหวัดดีหน่อยค่ะ สวยๆหน่อยลูก สวยๆดังๆทักทายแม่หน่อยเสียงสวยๆดีจ้าสวัสดีจ้าแม่หน่อย เสียงยังหวานเหมือนเดิมนะคะ ดอกรักนะคะ วันนี้อากาศร้อนก็เล่นน้ำหน่อยนะคะ แม่ขาสวัสดีสวยๆอีกลูก ทักทายแม่หน่อยแล้วเออสวยๆ เสียงหวานๆอารมณ์ดีมากเลยนะคะ ดอกรักนะคะ ทักทายแม่แม่แล้วดูตาเป๋วเลยนะคะ แม่ขา ตัวดำปื้นเลยนะคะ ได้เล่นน้ำนะคะ อ่ะสวัสดีแม่หน่อยอีกแล้ว เสียงหวานๆหน่อยลูก สวัสดีค่ะก่อนบนสูงเสียง จ้า จ้าอีก สวัสดีนะคะแม่ค่ะก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้ลงคลิปให้แม่ๆได้ชมก่อนนะคะ ดอกรักนะคะ ติดตามน้องเป็นกำลังใจน้องนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ดอกรักด้วยนะคะ ดอกรักหิวหญ้าแล้วแม่จ๋า เอาหิวหญ้าเอาสวัสดีแม่หน่อยเร็ว หิว หิวหญ้า หิวหญ้าแล้ว ดอกรักจะเปิดไลฟ์เอาทุกพุธและเสาร์นะคะเอาสวัสดีแม่หน่อยเร็วสวัสดีค่ะที่สวย แม่จ๋าแวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ดอกรักด้วยค่ะ นะคะขอให้ดอกรักได้กินผลไม้ด้วยนะคะ แม่คะอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าให้ดอกรักก่อนจ้า ดอกรักหิวแล้ว ดอกรักนะคะ อาบน้ำก็ ตากแดดก่อนนะคะ ให้ให้อากาศอุ่นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเข้าร่มนะคะแม่คะ ดูนะคะ ก็ ถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ชมก่อนนะคะ แม่นะคะ ดอกรักนะคะ อากาศวันนี้ ก็เหมือนฝนจะตกนะคะ น้องไม่ได้อาบน้ำมาสองวันแล้วนะคะ วันนี้อาบน้ำให้เย็นๆสบายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาเข้ากุกหลักนะคะ เข้า ร่มนะคะคอกของแม่ดอกรักนะคะนี่ ให้น้องกินหญ้าสักหน่อยนะคะ กินหญ้าแต่เช้ามาตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ ดอกรักนี่ เห็นหน้าไม่ได้เลยนะคะ แม่ส่งเสียงร้องสวัสดีขอกินหญ้าตลอดเลยนะคะนี่ น้องก็เป็นช้างที่กินเก่งกินจุมากเลยนะคะ กินแต่ละวันนะคะ แต่ดอกรักนะคะรถกระบะหนึ่งนะคะนี่ <laughs> กินเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็ มาดูสาวดอกรักของเรานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะแม่จ๋า ก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แม่ควานนะคะ ก็เปิดไลฟ์ผลไม้ให้น้องอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ พอให้ดอกรักนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ แม่ขาก็แวะเข้ามาเมตตาน้องได้นะคะ บ่ายสามโมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปนะคะ แม่ขา ให้น้องกินผลไม้กับเขานะคะ ทีนิดทีละน้อยนะคะ แม่จ๋าก็แวะเข้ามาอุดหนุนน้องได้เลยนะคะ เป็นอาหารเสริมให้ดอกรักของเรานะคะ แม่ขาน้องรู้นะคะ วันไหนน้องจะได้กินนะคะ น้องจ้องมองเลยนะคะ เพราะว่าน้องเคยได้กินผลไม้ทุกวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ จะรอคอยเลยนะคะ แม่ขารอคอยผลไม้หวานๆเลยนะคะ ดอกรักนะคะนี่ เดี๋ยวอยู่กินคำหญ้านะคะน่าอร่อยมากเลยดอกรักนะคะ กินคำใหญ่มากเลยนะคะ คำใหญ่มากเลย ฟังนะคะแม่ขาฟังเสียง นะคะลายกินหญ้าก็ได้ยินเสียงช้างร้องอยู่ข้างๆหมู่บ้านยี่สิบหลังแม่ดอกรักจะยืนฟังเลยนะคะเนี่ย ยืนฟังนะคะ เหมือนเขารอคอยเหมือนเขาอะไร สักอย่างนะคะแม่ขาทุกวันเลยนะคะ เหมือนเขารอคอยความหวังอะไรของเขานะคะแม่นะคะดอกรักนะคะ ตั้งแต่ น้อง ลูกชายนะคะได้จากแม่ดอกรักไปนะคะเนี่ยดอกรักจะเวลาได้ยินเสียงช้างร้องนะคะ เหมือนเขา จะ นิ่งนะคะนิ่งยืนฟังนะคะยืนฟังเสียงร้องนะคะเนี่ย แต่ละวันดอกรักกินหญ้านะคะช้างแต่ละเชือกกินเยอะนะคะแม่ขา เป็นสามร้อยหรือว่าเกือบสี่ร้อย กิโลนะคะแต่ละวันนะคะ คันนะคะเนี่ยคันคันก็เอาลำหญ้าเกาตัวเองนะคะ เพราะว่า ยุงนะคะเริ่มมีเยอะนะคะช่วงนี้ยุงเริ่มมีนะคะ สวัสดีแม่ทุกท่านนะคะแวะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพลาย ทองคูณนะคะแม่ดอกรักนะคะ ของเราด้วยนะคะแม่ขาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ก็มาดูแม่ดอกรักนะคะ มาดูแม่ดอกรักกันตอนบรรยากาศสายๆหน่อยนะคะแม่ขาวันนี้อาบน้ำอาบท่าให้ดอกรักให้เย็นๆนะคะให้เนื้อตัวเย็นๆสบายแล้วก็จะเอา น้องเข้ากกหลักนะคะเข้าร่มนะคะช่วงนี้นะคะให้น้องกินหญ้าตาก ให้ตัว อุ่นๆก่อนนะคะเพราะว่าอาบน้ำใหม่นะคะแม่ขาดูเขาอารัมหญ้าเกาตัวเองนะคะเนี่ยฉลาดมากเลยดอกรักนะคะเพราะว่าคันนะคะแม่ขาคันคันคันจังเลยนะคะคันท้องก็เอาลำหญ้า ค่ะเกาตัวเองนะคะเนี่ย ได้เล่นน้ำได้ถูน้ำก็ คันผิวหนังนะคะแม่ค่ะ เดี๋ยวสายๆบ่ายๆก็จะอาบเอาน้ำให้น้องอีกครั้งนะคะนี่ เอาคันถูไปลูกถูไป นะคะ ยุงเยอะนะคะตอนกลางคืนนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ แม่ดอกรักของเราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า